เฮ้ยเดี๋ยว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 แป๊บนึงขอกินก่อน
อุ๊ย
เข้าตู้แล้ว
Jesus Christ what the fuck is that อะไรอ่ะ
เฉียดตูดไปนิดเดียว น่าจะเป็นในแก๊งตัวตลกนะคิดว่า
ไม่ครับไม่เอานะผมไม่ชอบ
มันมันตัวตลกหรือไม่ตลกไม่รู้แต่ที่รู้ๆตอนนี้ไม่น่าจะตลกแล้ว
บูทมันเหมือนเป็นรองเท้าเด็กอะคุณ
อย่างดีนะมันเปิดตู้ไม่ได้ ไม่รู้เหมือนกันคุณผมมอง ผมมองไม่เห็นอ่ะ ผมมองไม่ชัดอ่ะ
ของผมมันเห็นเป็น
ผมเห็นแบบแง้ม
บูทเหมือนแบบรองเท้าเด็กเหมือนแบบพินอคคิโออะไรเงี้ย
ๆ
เอ้า
ไปแล้วเช้าแล้วเปล่า
แต่มันยืนหน้าประตูคุณ
อ้าวโอ
เอ้าเอ้า
เค งั้น อุ๊ย โอเค
เอา
โอ้เด็กเหี้ย
แม่ง
อ๋อ ไอพวกเด็กเหี้ย
แม่งเผ่าพันธุ์เดียวกับกูเลยห่าหุ่นกระบอกเหมือนกันมึงมาไล่ล่ากูวะ
ไปคุณไป เพื่อนกันเขาไม่ทำกันอย่างนี้นะ อุ๊ย รถ โอ้โอ้คุณคุณตัวต่อชีวิต อ๋อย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 เดี๋ยวนะ เก็บ เก็บน้ำอัลมอนด์อีกอันหนึ่ง
เก็บเลยคุณ
เก็บเลย โอเคได้เลย
คุณเก็บเลย อึ๊บ
ไปปึ๊บเออเออไปไปไปเมื่อกี้แม่ง
อุ้ยเอ้า ทุกคนไปเลยนะครับผมโดนดีดออกมานอกแมปแล้ว Oh my fucking god โอ้ยหยุดหยุดนี่จะกินอีกใช่